ถอยเพื่อรุก ถอยเพื่อรักษากำลังรบ นี่ไม่ใช่แค่การฝึก แต่นี่คือนาทีชีวิตกลางสมรภูมิ สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมใน ยี่สิบแปด HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน คุณผู้ชมครับ ภาพที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่หนังสงครามฮอลลีวูด แต่นี่คือการฝึกสุดเดือดณสนามฝึกกองทัพเรือ หาดยาว สัตหีบ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองเรือยุทธการขนกำลังพลชุดใหญ่ไฟกระพริบ จัดเต็มการฝึกที่หาดูได้ยากที่สุด นั่นคือการปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก แบบถอนกำลังกลับสู่เรือรบ หรือ Amphibious Withdrawal ครับ ที่ผ่านมาเราอาจจะเคยเห็นแต่การยกพลขึ้นบก บุกไปข้างหน้ายุทธหัวหาดใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้พลเรือเอกกรวิทย์ฉายะรถี ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการท่านลงพื้นที่คุมเข้มด้วยตัวเอง เพราะการถอนตัวภายใต้แรงกดดันจากศัตรู คือภารกิจที่ปราบเซียนที่สุด ใครจะอยู่ ใครจะไป ใครจะคุมท้ายส่งเพื่อนกลับขึ้นเรือ ทุกวินาทีคือความเป็นความตาย งานนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ นะครับ เพราะเป็นการสนธิกำลังรวมสุดยอดเขี้ยวเล็บของราชนาวีไทย ทั้งกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธบริการ กองเรือทุ่นระเบิด กองการบินทหารเรือ ส่งนักบินเฮลิคอปเตอร์ฝีมือฉกาจลงมาคุมน่านฟ้า และที่ขาดไม่ได้ นักรบจากรีสาทอัมพวา เอ้ย ไม่ใช่ หน่วยสงครามพิเศษทางเรือ หรือหน่วยซีล หน่วยรบที่แกร่งที่สุดในปัตตภีพร้อมด้วยพี่น้องกองพลนาวิกโยธิน และหน่วยสนับสนุนจากฐานทัพเรือสัตหีบ ทุกหน่วยต้องทำงานสอดประสานกันเหมือนฟันเฟือง เพื่อพาพี่น้องทหารและยุทโธปกรณ์หนัก กลับคืนสู่เรือรบให้ปลอดภัยที่สุด นี่คือส่วนหนึ่งของการฝึกใหญ่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อยืนยันว่ากองทัพเรือไทย พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะรุกหรือรับ เราไม่เคยทิ้งใครไว้หลัง ฟังแล้วรู้สึกภูมิใจในรั้วของชาติกันบ้างไหมครับคุณผู้ชม เห็นศักยภาพกองทัพเรือแบบนี้แล้ว ใครคิดว่าการถอนตัวแบบมืออาชีพสำคัญแค่ไหน ลองพิมพ์บอกผมหน่อย หรือใครมีญาติพี่น้องฝึกอยู่ในทัพเรือบ้าง แสดงตัวกันมาได้เลย อย่ามัวแต่ดูเพลินนะครับ กระแทกปุ่มไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนสั่นๆไว้เลย และที่สำคัญที่สุด กดติดตาม ยี่สิบแปด HB News ไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวเดือดๆแบบนี้ ผมไปก่อน เจอกันคลิปหน้า ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ